นี่ตัวอะไรเนี่ย สวัสดี ฮะ ตามมากูไหม ไอเด็กเวร เดี๋ยวทำใหม่กัน เราต้องวิ่งหนีละทางนู้นกัน มาดูกันคน เราจะตายไหม มันมาไอ้ดอกทานไหม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดกัน เราต้องถอดชุดเป็นอมตะตะอะไรไม่รู้ เราหาอะไรดี เอาอะไรดี เอาหน้ากัน หน้าแบบนี้ เออ ไม่หมายทุเรศ เออ เนี่ย นี้เนี่ยเหมือนแมวสวย ผมไม่มีเลยเหรอเนี่ย ให้เจอแล้ว ผมมีแล้ว เนี่ย เราจะนี่ก่อน อย่ามาเชียว เพื่อน อะไร ฉันมีปีกด้วย แกมีไหม ไม่มีหรอกจ้ะ เออ ไม่มี ฮ่าฮ่า ไอ้เพื่อนบ้า โอ้ย มึงด่ากูนี่ไง สวัสดีเพื่อน แกจะดี ไม่ ฉันไม่ไป เออ ไม่ไปแล้วแต่นะ ไป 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 ไอ้มาดิแก อีแก โอ้ย เรารอดแล้ว เรามีตังค์ 40 ว้าย มันมาแล้ว Oh my god มึงอย่ามาหากูเถอะ ไปหาคนอื่นโน่น เอ๊ะ นี่ ไปก่อนดีเพื่อน ไม่ไปหรอก มึงไปเอง กูไม่ช่วยนะ แล้วแต่มึง เว้ย จะพูดอะไรแบบนี้ ตายไปเถอะ ไอเด็กเวร มาดิ ว้าย <laughs> ว้าย เด็กท้อง นี่ฉันจะอั้นไม่ไหวแล้วในเนี่ย ทำให้ฉันข้อสุดท้ายแล้วนะ แกแกล้งอีกโดน มีคนตายด้วยดีดี ฉันจะให้เป็นสุขภาพไหม โอ๊ย โอ๊ย ไม่น่าเลย บ๊ายบายทุกคน